วันนี้เราก็จะมาเรียน Modalverb คำที่ต่อจากคำที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อ คำที่สองเลยก็คือคำว่า mögen mögen นะคะ ก็คือแปลว่าชอบนะคะ ตัวการผันคำนะคะ การผันคำ คำนำหน้าคำนามก็จะเช่นเดิมค่ะ อยู่ข้างหลังเล็กเลย ตามที่ เราได้เห็นก็คือ ich ich นะคะ mag du magst ใส่ตัว st ตามหลังเหมือนเดิมนะคะ du magst er sie es เขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มันหรือเด็กนะคะ ก็คือเหมือนกับคำว่า ich ก็คือ mag ihr mögt ihr mögt wir mögen wir mögen sie sie ผู้ใดหรือว่า sie ที่เป็นคำสุภาพก็คือ sie mögen นะคะ sie mögen นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา หัดแต่งประโยคกันนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยแต่ละคำ เขามีการแต่งประโยคยังไง Ich mag Yoga. Ich mag Yoga. Ich mag meine Freundin. Ich mag meine Freundin ก็คือฉันชอบเพื่อนเพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันจะเป็นผู้หญิงนะคะ Freundin Du magst sie. Du magst sie. เธอชอบหลอนนะคะ หลอนผู้หญิงคนนั้นนะคะ Er sie es mag Ice cream oder Eis essen นะคะ Er sie oder es mag Eis เขาชอบกินหรือชอบอชอบทานไอศครีมนะคะ Ihr mögt ihr mögt Musik Ihr mögt Musik ก็คือหล่อนชอบชอบ Musik ชอบเพลงนะคะ Wir mögen Spaghetti นะคะเราชอบทานสปาเกตตีนะคะ Wir mögen Spaghetti อ่าฮะ Sie mögen Auto Sie mögen Auto นะคะหล่อนชอบรถนะคะก็คือเป็นแฟนแฟนของรถอะไรประมาณนี้ ซึ่งนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนคำ Modalverb คือคำกริยาที่ใช้แสดงบ่งบอกนะคะอาการว่าเรารู้สึกรู้สึกชอบนะคะคำที่รู้สึกชอบคือคำว่า mögen ซึ่งคือมันเป็นการผันกริยาที่ ตามคำ สรรพนามนะคะที่เราใช้ ich du er sie es นะคะ ihr sie หรือว่า wir นะคะผันไปตาม คำกริยา ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาเรียนต่อว่าคำ Modalverb ตัวต่อไปนี่คืออะไร แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ